สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA VIOS 1.5 นะฮะ รุ่นท็อปสุดเลยครับ ปี 2020 เลยครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ สวยใหม่กริบครับ ไร้ตำหนิเลยครับ ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆฮะ 6 ปี หรือว่า 72 งวดนะครับ หายากแล้วฮะ Vios เลิกผลิตไปแล้วฮะ รุ่นสุดท้ายแล้วครับ แม็กใหม่นะฮะ ยางดอกเหลือๆฮะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ลูกค้ามาดูนี่รับรองครับ จบแน่นอนครับ มาไม่เสียเที่ยว สีสันก็สะอาดสะอ้านครับ ขาวจั๊วะเลยฮะ ไร้ตำหนิ ใหม่กริบ ห้องเครื่องเดิมๆนะ น็อตไม่มีขยับ เครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะ เป็นดูโอ ฝากระโปรงเดิมๆครับ เม็ดอาร์คมอกออยู่ครบ ไฟเดย์ไลท์นะครับ ท้ายก็เดิมๆครับ ใหม่กริบ เม็ดอาร์คมอกออยู่ครบ น็อตไม่มีขยับนะครับ ภายในเป็นสีดำตัดสีแดงนะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ พวงมาลัย Airbag วิทยุเครื่องเล่นเป็นจอนะครับ จอจากโรงงานเลยครับ พร้อมกล้องมองถอยหลัง เบาะทรงสปอร์ตเลยครับ สีดำตัดสีแดง สภาพใหม่กริบครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ สวยงามครับ วิทยุเครื่องเล่นจอของศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ Airbag ซอกเดิมทุกจุดครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ